สวัสดีค่ะ ชื่อดาวออนปรียางามสง่าค่ะ ตอนนี้นะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นทนายความผู้ประกาศข่าว พิธีกร แล้วก็ เอ็ม ซี ตามงานอีเวนต์ต่างๆค่ะ สำหรับปัญหาในเรื่องของสายตานะคะ ก็คือด้วยการทำงานของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทนายความผู้ประกาศข่าว หรือว่าจะออกไปเป็น เอ็ม ซี ตามงานอีเวนต์ต่างๆค่ะ เราต้องเดินทางออกไปทำงานข้างนอก เวลาเราขับรถเจอแสงแดดแรงๆ หรือว่าเจอแสงฟุ้งแสงกระจายอย่างเงี้ยค่ะ แดดแรงๆ เราก็จะทำให้มองเห็นอะไรไม่ชัดเลย หรือว่าเราอ่านข่าวเราเจอหน้ากล้องจะมีแสงมีไฟต่างๆอะค่ะ ทำให้เราสายตาพร่ามัว ก็เลยตัดสินใจว่าน่าจะมีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะ ก็เลยตัดสินใจค่ะมาปรึกษาที่ศูนย์ LASIK Super Center ค่ะ มีปัญหาสายตามาค่อนข้างนานแล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ค่ะ ยิ่งกระทบมากๆเลยเนี่ยก็คือตอนที่เราทำงานหรือว่าตอนที่เราเรียนจบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหน้ากล้องบ่อยๆนะคะ หรือว่าการอ่านข่าวเนี่ยเราจะต้องมอง prompter ต่างๆ ตัวหนังสือค่อนข้างที่จะเล็กมากๆเลย เราก็จะมีปัญหาในเรื่องของการมองตัวอักษรต่างๆ หรือว่าตอนออกกำลังกายด้วยค่ะทำให้รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการทำงาน ก็เลยคิดว่าเราต้องมีการแก้ไขสายตา และตอนนี้อายุก็ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าแก้ไขสายตานะ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็รวมถึงการทำงานในอนาคตได้อีกยาวเลยค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจมาทำเลสิกนะคะ ก็คือปัญหาหลักๆเลยก็คือในเรื่องของความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน การขับรถหรือว่าการออกกำลังกายค่ะ การขับรถเจอแสงแดดแรงๆ หรือว่าขับรถในที่มืดนะคะ ก็จะมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัด หรือว่าตอนออกกำลังกายค่ะ เวลาเราเล่นกีฬา extreme เช่นการต่อยมวยหรือว่าการวิ่งบนลู่วิ่งเนี้ยค่ะ เราใส่แว่นบางทีอาจจะไม่สะดวกต่อการทำงานนะคะ หรือว่าการออกกำลังกายค่ะ หรือบางทีเราวิ่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะแว่นหลุดหรือว่าแว่นแตกเราไปทำแว่นใหม่ ค่าใช้จ่ายในการทำแว่นแต่ละครั้งก็ค่อนข้างที่จะสูงมากเลย ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นปัญหาของเราก็เลยตัดสินใจมาทำเลสิกที่นี่ค่ะ วันนี้ก็เลือกโปรแกรม Femto-LASIK ค่ะ ทำไมถึงเลือกโปรแกรมการรักษาแก้ไขสายตาด้วย Femto-LASIK นะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราดูมาหลายโปรแกรมเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราเข้ามาตรวจนะคะ แล้วก็ประเมินค่าสายตากับคุณหมอแล้วคุณหมอก็แนะนำว่าค่าสายตาของดาวเนี่ยไม่ได้สั้นมากสักเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณสองร้อย กว่าๆค่ะ ก็เลยคิดว่า Femto-LASIK เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะคะ ซึ่ง Femto-LASIK เนี่ยจะเป็นวิธีการแก้ไขสายตาด้วยเลเซอร์ทั้งหมดเลย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการทำเลสิกไร้ใบมีดค่ะ ซึ่งเป็นการผ่าตัดนะคะที่แผลเล็กด้วย แล้วก็พักฟื้นได้เร็ว สามารถที่จะกลับมาทำงานได้เร็วด้วยค่ะต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่ดาวได้รู้จักกับศูนย์ LASIK Super Center ค่ะ ถามว่ารู้จักครั้งแรกเมื่อไหร่ก็ตอนที่ดาวได้มีโอกาสได้เป็น เอ็ม ซี นะคะ จากทางโรงพยาบาลรวมใจรักค่ะ ให้ไปเป็น เอ็ม ซี ที่งานหนึ่งซึ่งงานนั้นค่ะเป็นงานเปิดตัวศูนย์ LASIK Super Center สาขารวมใจรักค่ะ แล้วก็จะมีการเปิดตัวเทคโนโลยีนะคะ นวัตกรรมเลสิกใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเวอร์ชันล่าสุดจากประเทศเยอรมนีนะคะทำให้เราได้รู้จักเทคโนโลยีต่างๆเกี่ยวกับการแก้ไขสายตาค่ะ ซึ่งศูนย์ LASIK Super Center เนี่ยก็ถือว่ามีหลากหลายสาขานะคะ แล้วก็เปิดให้บริการมามากกว่า ยี่สิบ ปี ก็เลยตัดสินใจค่ะมาแก้ไขสายตานะคะ ที่ศูนย์ LASIK Super Center เพราะว่าแพทย์ที่นี่เนี่ยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์สูงค่ะ หลังจากไปวัดค่าสายตาแล้วก็ตรวจประเมินค่าสายตามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาผ่าตัดแล้วค่ะ ถามว่ารู้สึกยังไงบ้างก็มีความตื่นเต้นแล้วก็กังวลเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นการผ่าตัดแก้ไขสายตาที่บริเวณดวงตา ซึ่งเราไม่เคยทำอะไรกับตามาก่อนเลยนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะผ่านไปด้วยดีค่ะ เชื่อมั่นในฝีมือคุณหมอแล้วก็เทคโนโลยีของที่นี่นะคะ ที่ศูนย์ LASIK Super Center ค่ะแล้วคุณหมอที่นี่นะคะก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลย รวมถึงมีเจ้าหน้าที่พี่พยาบาลต่างๆนะคะ คอยให้คำแนะนำก่อนที่จะผ่าตัดด้วยค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของค่าสายตาต่างๆนะคะ กระทบกับการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ถ้าเกิดว่าอายุยังน้อยนะคะ ก็แนะนำค่ะให้มาแก้ไขสายตานะคะ ที่ศูนย์ LASIK Super Center ซึ่งมีหลากหลายสาขาเลยค่ะ วันนี้นะคะดาวก็เลือกมาทำที่ศูนย์ LASIK Super Center สาขาโรงพยาบาลพญาไทสามค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงเวลาผ่าตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพบกันค่ะหลังจากที่ทำการผ่าตัดเรียบร้อยนะคะ จะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ หลังจากที่ผ่าตัดด้วย Femto-LASIK นะคะ ก็รู้สึกว่า พักฟื้นเร็วมากเลยนะคะ ก็กลับบ้านไปค่ะ ก็มีการหยอดยาฆ่าเชื้อน้ำตาเทียมนิดหน่อยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะลุกมาทานข้าวอะไรได้ปกติเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้สามารถที่จะขับรถมาเองได้เลยค่ะ การมองเห็นชัดมากยิ่งขึ้นเลย รู้สึกว่าแบบเหมือนโลกอีกใบหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เพียงแค่เราอาจจะต้องใส่แว่นกันแดดไว้ตลอดเวลาป้องกันแสงแดดที่แบบแดดแรงๆนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บเลย เพราะว่าเป็นการผ่าตัดเล็กแล้วก็แผลเล็กมากๆค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของสายตาค่ะ ไม่ว่าจะสายตาสั้นหรือว่าสายตายาวนะคะ ถ้าอายุยังไม่มากเท่าไหร่ก็แนะนำค่ะว่าอยากให้มาทำเลสิกกันนะคะ เพราะว่าหลังจากทำแล้วเนี่ยเราจะได้โลกอีกใบหนึ่งเลย การมองเห็นเราจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะทำกิจกรรมต่างๆ การทำงานหรือว่าการออกกำลังกายค่ะ คิดว่าหลังจากนี้จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครถ้าอยากมาทำค่ะ สามารถที่จะเข้ามาทำได้ที่ศูนย์ LASIK Super Center นะคะ หรือว่าใครค่ะอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะคะ เลสิก บี เค เค ดอท คอม ได้เลยค่ะ สำหรับใครค่ะที่อยากจะมาติดตามหรือว่าอัปเดตนะคะ follow การทำเลสิกของดาวนะคะ สามารถติดต่อได้หรือว่าสามารถเข้ามาดูได้ทางช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ค่ะ ออนปรียางามสง่านะคะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษค่ะ หรือว่า Instagram นะคะ Starlight ที เอช นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่า TikTok ค่ะ ลอวิทวินค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ก็จะมีผลงานพิธีกรค่ะ ผู้ประกาศข่าว แล้วก็งาน เอ็ม ซี ตามอีเวนต์ต่างๆค่ะ